สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนนะครับ เราอยู่ในเกม Delivery from the Pain นะครับผม เราอยู่ที่ shelter นี้มา ยี่สิบห้า วันแล้วนะครับ หลังจากที่ อี พี แรกนะ แล้วก็ไอ้มอร์แกนมันมองเท่งไปนะครับ เราก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวตามลำพังนะครับ วิ่งออกไปหาของนะ โอเค มาวันนี้ครับภารกิจเราเราจะไปสำรวจโรงพยาบาลนะ มันมีโรงพยาบาลใหญ่อยู่อันหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราเช็คของก่อน โอเค เอาอาวุธไปสองอัน โอ้ยกดผิด ประมาณนี้ แล้วก็เอาอันนี้ไป อืม เอา เอา lockpick ไป หนึ่งอันพอไหม ลองไปก่อนแล้วกัน เรากินข้าวเรียบร้อย อ่ะ ไป ตอนนี้ เกือบจะเจ็ดโมงแล้ว อันนี้คือที่เราเปิดสำรวจไว้นะครับ ที่เราไปสำรวจ ค้างๆไว้ก็ยังมีบางจุดนะที่ยังสำรวจไม่ครบ อืม ก็ยังมีหลายที่ไปเดี๋ยวเราไปนี่กัน Smith Hospital มา ผมมาแล้วรอบหนึ่ง อืม อ่า เมื่อกี้ทาง ทางนี้ โอเค เดี๋ยวเรา เราไปทางขวา เดี๋ยวเราออกขวาไป โอเค เดี๋ยวเก็บไปสัก อุ้ย จะ จะเห็นปะวะ เห็นดิ ถ้าเป็นอย่างไงเห็นแน่นอน โอ้ย เราต้องกระซวกมันก่อนนะ ผมเอาแบะไปซะไอ้เวนเอ้ย เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเข้าไปสำรวจห้องนี้นะครับ ก็มีประตู ห้องนี้ไม่มีอะไร มีประตู ประตูคืออะไร ประตูออกไปทางไหนวะ อันนี้มันแค่ชั้นแรกไง โรงพยาบาลน่าจะมี มีสองชั้น อ่า โอเค ไป เดี๋ยวเรา นี่ไงทางขึ้น อืม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ ไป นี่คือซากศพที่มันผมมาจากการรอบแรก อันนี้มีแบนเดด เอามาก่อน ปึ๊บ ชั้นสอง ชั้นสองจะมีอะไรไหม ขึ้นไปแล้วกัน ตอนนี้แปดโมง เรามีเวลาอยู่ประมาณหลายชั่วโมงอยู่ ก่อนจะหกโมง โอเค ทางขวามีหนึ่งตัว ทางซ้าย โอ้ยเชี่ยไอ้เล็บยาวนี่หว่า อืม ทางไงเดี๋ยวเนี่ย มันจะออกมาทาง ทางไหนจะออกมาก่อน อย่าเลี้ยวมาทางนี้ ไอ้เหี้ยเลี้ยวมาทางกู ไอ้เวรเอ้ย มืบเข้าให้ ไอ้เหี้ยมันได้ยินว่ะ หลบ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  หลบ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 หลังตู้ ไอ้เล็บยาวมาแล้ว เดี๋ยวรอมันก่อนนะทุกคน นี่ไว้เล็บยาวนะมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ไปอีก คือ waypoint มันเดินแบบ ไอ้นี่ไง มันจะเดินแบบสุ่มๆหน่อย เราต้องไปจัดการมันก่อน มันจะได้เดินสะดวกสะดวก ให้พี่เดินสะดวก ไอ้สอง ตายซ้ำตายซากไปซะไอ้เวน มา มีอะไรตู้นี้ น่าจะเป็นยาแหละโรงพยาบาลอ่ะ โอเคมีหนังสือพิมพ์ อืมเราค่อยมาอ่านแล้วกัน มันเก็บไว้อ่านได้โอเค ไปตู้ต่อไป ปั๊บ อันนี้ชั้นสองนะน่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย ที่สำรวจเนี่ย โอ้โหเพียบ มาได้ของกลับบ้านเพียบ รอบแรกได้ยา ยาเต็มเลยอะ แล้วก็ได้พวกสมุนไพรด้วย มา ทางซ้าย มีหนึ่งตัว โอเค วิเชียมันเห็นมันเห็น เอ้ยกดพิษอื้อ อื้อ งื้อตาย เออกดผิดกดผิดไปกดเปลี่ยนอาวุธไอ้บ้าเอ้ย มานี่ไอ้ตัวนี้มึงก็ไม่รอดหรอก หัวแบะไปซะเออเรียบร้อย กี่โมงละเก้าโมง น่าจะทันอยู่ สักบ่ายสองบ่ายสามเราค่อยกลับฐานเรา อืมของเต็ม เราก็อัปเกรดเป้เรานะ แบบให้มันแบบจุของให้มากขึ้นเราจะได้ หาของแบบ สบายใจหน่อยจะได้ไม่แบบ รีบหารีบกลับอย่างเงี้ยมันเสียเวลาไง สวย ไป ออก อืม ทางนี้ประตูอะไรวะ ประตูออกเหรอวะ ลองไปดูไหมทุกคน ไอ้ห้องนี้เข้าทางไหนวะ อืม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  ใกล้ครบแล้วเดี๋ยวเก็บของให้ครบก่อนเราค่อย ดูประตูกันว่าประตูมันไปไหนวะ มันไม่ใช่ประตูแบบทางกลับฐานเราอะ อืม ถ้าเป็นประตูทางกลับฐานเรามันจะแบบ ลองดูได้ไหมวะลองดูเลยกัน เอาได้เหรอ ออกมาไหนล่ะ อย่าบอกนะ อ๋ออีกที่หนึ่งโอ้โหของเต็มเลยตรงเนี้ย กลับไปก่อน นะ ดีแล้วที่ติดเอา lockpick มาด้วย เราจะได้รู้ว่าตรงนี้มีของอยู่ โอเคไปเดินต่อ ห้องนี้ เช็ค ตอนนี้สิบโมง ต้องดูเวลาด้วยนะอยู่เพลินไม่ได้ โอ้โหนี่ไงยา เพียบโอ้ได้สมุนไพรมาแทน อันนี้อันนี้เรามีแล้ว herb เนี่ย อันนี้เป็นยา โอเค เราสมุนไพรออกก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเอาที่หลัง รอบหน้าโอเคของเต็มละสิบโมง ห้องนี้ ทางนี้นะ ครบ ไม่มีอะไร ทางนู้นก็ ไม่มีอะไรแล้วจบ ชั้นสอง แล้วก็มันมีชั้นหนึ่งด้วยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ภารกิจสำรวจโรงพยาบาลนะ ทำไมมันกว้างเหลือเกิน เอ๊ะ มาเราเห็นประตูอยู่ชั้นหนึ่งอยู่นะ ใช่ปะวะ เรามาถูกทางปะเนี่ยมันต้องเป็นอันเนี้ยทางกลับบ้านมันจะเป็นรูปแบบบันไดหนีไฟอ่ะ นี่ไงชั้นหนึ่งก็มีอยู่ทางนี้ โอเคแล้วก็ทางนู้นใช่ไหม ทางขวา ใช่ปะวะ ไม่ใช่ ดูผิดมาไม่เป็นไร ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง เออนี่อยู่ทางนี้อืม น่าจะออกไปที่เดียวกันแหละป่ะเดี๋ยวเราของไปเก็บ ค่อยมาสำรวจใหม่ ของมันเยอะ เราเหลือ advance แหละ advance เป้อะควรออกแต่เช้าเรารีบกลับไง โอเคนี่ปั๊มน้ำเรานะเรามีที่ปั๊มน้ำแล้ว โอเค ก็ มี มีเตาแล้ว เก็บไป นี่เรามีเตาอ่าไว้ทำอาหารแล้วก็มีห้องอาบน้ำนะ เนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างก็ไม่ได้ผลิตได้แต่แอลกอฮอล์ อืมโอเคอาหารก็ ประมาณนี้ อืมไปเดี๋ยวเราไปดูซิว่า มันมีอะไรให้เราเรียนรู้เปล่าวะ ไม่มีนะสร้างล่ะ สร้างอะไรได้บ้างเออมาแล้วมา น่าจะเป็นแปลงเพาะปลูกสร้างเลย สวย มับเข้าให้ โอเคนี่ไงอันนี้เป็นเป้ใหญ่ กับดัก กับดักไม่ต้องทำเราทำไปเยอะแล้วนะ แปลงปลูกผักโอเค ใช้อะไรเนี่ย อืม โอเค เดี๋ยว อันนี้มา ไอ้มันมันฝรั่งของเราอยู่ไหนวะ เออเนี่ยเอามาให้หมด มันมันกินไม่ได้ละ ไป เอาไปเพาะปลูกซะเราจะได้มีมันฝรั่งแบบสดใหม่กินเออ ไหนโปเตโต้มาดิ หึ อะไรอ่ะ อ๋อน้ำไม่พอ อืม ใช้น้ำสิบสอง อืม ใช้น้ำสิบสองเรามีน้ำอยู่เท่าไหร่วะ ดูดิ เดี๋ยวนะมันมันใช้น้ำเหรอวะแป๊บนึงขอดูอีกที อ๋อใช้น้ำสิบสองจริงว่ะ ฮึฮึฮึ เราต้องรอแหละถ้าเป็นอย่างเงี้ยรออย่างเดียว อืมเราก็ทำได้นะ ทำได้ไหม เฮ้ยโอ้กดผิดอันนี้มันทำแอลกอฮอล์ โอ้ยเอาใหม่ ผิดตับนี่มันทำแอลกอฮอล์นี่ไง เก็บไปก่อนถ้างั้น ก็แสดงว่าเราต้องรอน้ำนะครับแล้วก็จะได้ปลูก ปลูกพืชผักเรา โอเค มันซ่อมได้ไหมวะ มีความรู้สึกว่า มันเพิ่งซ่อมไปนะเนี่ย อืมไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยซ่อมทีเดียวก็ได้ ตอนนี้บ่ายโมงโอเค เราอย่างน้อยเราก็มีแปลงปลูกผักแล้วแหละเออ คืบหน้าขึ้นมาหน่อยยี่สิบห้าวันนะครับ แล้วก็น่าจะเหลือ cooking level สองเป้ อัปเกรดเป้ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็เนี่ยพวกอาวุธที่ปลดออกมาก็เหลือแต่ หาวัสดุมาสร้างมันหาวัตถุดิบอุปกรณ์ มาส่งมาสร้างมันซะ แล้วก็นี้น่าจะเป็นพวกโต๊ะทั้งหมด อืม โอเคประมาณนี้ มันเป็นเกมแบบ ออกไปฟาร์มของอะทุกคนแล้วก็เอามาสร้างนะครับ ก็ไปเก็บของไปสำรวจพื้นที่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตามภารกิจไปมีเจอคนแล้วนะผมเจอคนแล้วคนหนึ่ง เป็น ไอ้อ้วนนะมันอยู่ มันอยู่บ้านคนเดียวมั้ง อืม เราของไปแลกกับมันได้นะเป็นของกินนู่นนี่นั่นนะมีแต่ของดีๆนะครับแต่เราก็ คือมันต้องเป็นมูลค่าของพอสมควรอ่ะให้มันสมน้ำสมเนื้อมันถึงจะได้มานะแต่ผมก็ไม่ค่อยมีหรอกเพิ่งเริ่มเล่นไงเออนะ โอเค ว่ากันต่อนะครับ อี พี ที่สามนะจ๊ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บจุ๊บมุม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 